โอ้ โอ้โห โอ้โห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  โอ้โห ขึ้นไหนวะ มืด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  โอ้ดูดิ
ตบมือ shake hand
อ้าว shake hand นะฮะ
shake hand shake hand
อ้าว shake hand shake hand ตัวแรกครับ
โอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปิกมาปากันครับว่างก็ไปนะครับ วันนี้มา กะเล่นป่าใหญ่นะครับมาลองพอนะครับว่า เปิ้ลจะกินก็เอาง่ายๆเลยนะครับมากับเบิ้ลเหมือนเดิม
สวัสดีครับ
มา เออมาลงเบ็ดปลากดคังใหญ่นะฮะ โดยเหยื่อที่เราใช้ก็คือเหยื่อ
ลูกปลาดุก
ลูกปลาดุก ปุ้นนะครับ นี่
ไซส์ประมาณสิบสอง สิบสอง สิบสองตัวโล
เนี่ยไซส์ประมาณสิบสองตัวโล แล้วก็หมายที่เขาจะใส่ก็เป็นหมาย น้ำปิงนะครับเดี๋ยวเบิ้ลจะลงไปใส่ลุ่มปุ่น นะครับผมก็น่าจะอยู่ตรงบนที่ถ่าย เอาละเสาะมงเสียบ
มันได้เป็นต่อเป็นอย่างเนาะ อืม
อันนี้เป็นหลังที่สองนะครับ เสี่ยงชีวิตมาก
นี่ต่างลงมีที่
มา <laughs> ต่างลงมีมันลง มันลงตามจริงๆว่ามันกันมันเปลี่ยนลงนี่ตะกี้นะครับ
ลงดีๆลงมาจัง
เออ ถ้ามีเฮือนี่ จะเข้าท่าเลยนี่นะครับจะเข้าหมายง่ายหน่อยมันมีเฮือ <laughs> ยังไม่มีสตางค์นะครับ เตียวกันก่อนนะครับ กันเดียวรอช่องปังๆเมื่อใดก่อนหรือว่า อ่าท่านผู้ไม่ประสงค์ออกนามจะ ช่วยเหลือตั้งเฮือก็ได้เนอะ <laughs> อันนี้เป็นหลังที่สองนะครับ ความ ทุลักทุเล ของการลงไปปักเบ็ด โอ้ โหลงไปปุ๊ละ ก้อยเนอะก้อยเนอะ อันนี้เป็น เศษคอนกรีตเศษถนนนะครับที่น้ำเปิ่นซัดแล้วก็ เปิ่นถล่มลงมานะครับ นี่นะครับเป็น ตะฝั่งโยด ถนนนะครับ แตกหมด เดี๋ยวจะล่องใต้กันไปเรื่อยๆนะครับ เอ้ย นี่ ลุงเปิดมาจอมเบ็ดนี่นะครับ ไปกันต่อเรื่อยๆนะครับ ปุ่นนะครับเบิ้ล ใส่เรียบร้อยละ ช่วงที่รอเบิ้ลผมก็นั่งชมบรรยากาศ น้ำปิง บ้านเรา สวยงาม แต่ตั้งหลัง <laughs> ลิงโยดนะครับถนนนะเนี่ยเสาลักลายมีอยู่ <laughs> เสาลักลายนะครับ เอ่อขอบถนนอ่ะปุ่น บนบุญนะครับ เอาละมัดเรียบร้อยนะครับ กันมีลุ่มปุ่น ไปไปกันต่อ เปิ้ลเจอของดีครับ กวางซง
สูง
ไหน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 
อันนี้ผมเหรอ อันนี้ผมเอาเอาเหี้ยวเข้าล่ามนะครับให้มันรุดออกมา
เออ
เฉพาะเขานะ
ไอ้ยากวางซง
เกือบจะสูง
มันใหญ่แต่เด้อ
เอาตัวโอ้ ใหญ่เด้อ
ไอ้ ยา เขาเขาจะมาซ้องกันน้ำเหลือ
นะเอาเอาไปดู กว่ากี่แจ้ง
ตอนนี้เบสเขาเหลือสองกันนะครับ สองกันสุดท้ายละ หมายเราจะมีหลุมบุญนะครับ เอ้ย น่าจะลงตรงนี้นะครับ นี่นี่ก็เหมือนจะเป็นแฮมกันหนึ่งนะครับที่เปิ้นใส่แล้วนะครับแล้วก็ ไผ่มายกของเปิ้นกับโบโหนะครับกันนี้นะ เอาสายมากองไว้นี่ นี่ นี่สาย กันเบ็ด นะครับ นี่นี่เหมือนจะเป็นปลาสะเด็ด อืม น่าจะแม่นนะครับ แต่แล้วก็มาถึงหลังสุดท้ายนะครับ
ไปเยี่ยมผมนะครับ
ที่เนี่ย
แล้วผม
เอาละหลังสุดท้ายนะครับ น่าจะใช่แถวนี้ละ อันนี้ผมมีก็ไม้ใหญ่นะครับต้องพึ่งต้นออเลยมัดหัวครับ ไม่แน่กันสุดท้าย นะ อาหารปลามันยัง <laughs> อยู่ในซอง เรียบร้อยนะครับผม ครับเบ็ดสิบสองกันเนาะเบิร์นเนาะ เดี๋ยววันพรุ่งมาเจ้าเขาก่อนมาใจกันทำรอบนะครับจะพอประมาณประมาณเนาะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบิ๊กมา ปะกันกับว่างก็ไป ช่วงเช้ามืดนะครับเวลาก็ จะตีห้าแหม สักสิบนาทีนะครับ มาใจพอ เบ็ดปลากดคัง เบ็ดปลาใหญ่นะครับ มาใจพอ มาเจ้าเลยเปิ้นเปิ้นว่า กลัวจะมีคนมา ลอยไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่เราใส่นะมีคนมาพอ มาหัน ตาลายกู้เลยนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเก็บตั้งแต่หลังท้ายๆ ไหลขึ้นไปนะครับมันจะเตียวง่ายหน่อยหนึ่งนะครับ พอพอหลังแรก อ๋อยังอยู่ดีอยู่
ปลามาดิ้นเลย
มันดิ้นเลย
ฮะ ไปไปเหยื่อห้องอย่ามาดิ้นเลย
ฮะ เออ
เขาว่าไปเป็นกับแก้มเขาแล้วค่ะ
เออแต่เนาะ เขามาจอมเขาส่องไฟสาดไฟกับหมูใกล้ๆเนี่ย
เขาว่าเขาใจให้หรือมึง
ก็ว่า
เขาถอดให้เราแล้ว
ปักมันแน่นกันเบิ้ล
แน่นก็พี่
นะ
แน่นกันแล้ว
แล้วสายมัดเหรอ
แต่ต้องมา มัดปุ่น
มันกับบัลลากไปไหนเหรอ
ทำไมมันไม่ดิ้น
ไอ้แบบ มันโกนลงข้างแน่ๆ ไอ้ปักมันแน่นไง
แน่นครับพี่ แน่นเลย ฮะ
แล้วก็ น้อยเดียว
มันถอดเลยพี่ เฮ้ยมีตัวพี่มีตัว
ฮะฮะ
มีตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย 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 ท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ อุ้ย
พี่ขอขอยักไหม
โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ ไอ้กองก็บอก อืมได้เจิมเลย โอ้โหท่านผู้ชม เอาใหญ่เบิ้ล ขึ้นนั่งใดอืม อือหือ
อุ้ย
ได้เจได้เจิม
สามสี่ สามสี่ต้องมีตัวนี้
สามสี่โลต้องมี ได้เจิมขออันนี้ใหม่เลยอ่ะ
อืม โอ้สี่โลต้องมีพี่
อืม อือหือท่านผู้ชม
โอ้หนักเลย
ก็ว่ากันมันอย่างมาหมูบเขาเนี่ย
นี่ โอ้โห
โอ้โห ฮะ
นี่
กดคังครับ หางแดงใส่สามสี่โลไปละ
สี่โลต้องมี
ตรงนี้นะ
หนักเลยตัวนี้
เอาล่ะเนี่ยได้เอาปีกนะ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ย ขึ้นไหนวะ มืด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  ลากป่าขึ้นลิงครับ เฮ้ย ปุ่นนะมันต้องเอาขึ้นปุ่น
ละละ
ได้ละ
อืม
โอ้ยดู
ตบมือ shake hand
อ้าว shake hand shake hand
shake hand shake hand
อ้าว shake hand shake hand ตัวแรกครับ
โอ้ย
ตัวแรกของผมเหมือนกันนะ ไปเอาขึ้นไกลๆกันได้ป่ะ
ไปอยู่พุ่นก่อนเนาะ
ขันปุ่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 นขึ้นปุ่น
ไป
ปุ่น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 
ฮะ
ออกซ้ายไป ออกขวาไป <laughs> ทุลักทุเลมันเป็นตะลิงครับ อือหือ อือหือ
สี่โลต้องมี
โอ้โหพอ อือหือ ก็ว่าเบิร์นมันปักคันมันแน่นก็ว่า โอ้โห
ถ้าลูกอี้มันมีรุ้นหรอก เนี่ย เดี๋ยวมาเลยพี่เอานี้เอาข้ามหัวนี่ เอาการข้ามหัวเอาสายข้ามหัวนี่
โอ้ โอ้ เอา เอาล่ามเก็บไว้ก่อนนะครับ เอาบะหมี่อย่างมาใส่ <laughs> ถึงใส่ก็บะหมี่อย่างใส่ได้นะครับ เป็น อันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวก็ปีกมา เปิดลงทางใดวะ โอ้โห ถึงแล้ว กันนั้นอยู่อยู่ดีเนาะ ไปดูหน่อย ไปทางใดไปเลยเนี่ย บากแท้ หลังนั้นยังโอเคอยู่นะครับ นี่หน้าเห็นหลังนึงนะครับ หลังนี้อยู่ดีนะครับ โอเค การบัตู้ประจม กันนี้ไม่โดนนะครับ มาโดนเนอะ นี่ ปลาดุกก็เดี๋ยวก็จะเก็บไว้ ฮะ อย่างวะ
หัวการจุ่มน้ำแล้ว
โอ้ การมีปุ้นนะครับ การจุ่มน้ำหรือว่าจะ ปักบันแน่นอย่างไรกับบุ้ง แล้วก็มันเป็น จริงอย่างนี้นี่ผม
น้ำมันขึ้นกะ
สวัสดีฮะเดี๋ยวเนอะ
น้ำ
เดี๋ยวเขาเอาหัวไว้ก่อน
ก็ต้องมาถ่ายได้ถ้าจะไปจะได้อยู่เลยนะ
ผมนะ
ลืมลายเฮ้ย
เออน้ำนะกะ ก็จำลายไปได้แล้วนะบ่ะ ลายมาตั้งใดให้ขออยู่นี่ไทยแล้วกัน
เฮ้ยพี่มีตัว
ฮะ
แล้ว
มีตั๋ว
นี่นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปบัดได้นะผู้ชมมันจะเนี่ยไหลลงน้ำหมดเนี่ย เที่ยวตั้งใดยังไงเนี่ย ต้องลุ่มต้องลุ่ม ต้องลุ่มนี่บักอยู่ เดี๋ยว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  สอดตังไปก่อน เอ้ย
แรง
ได้เหรอวะ เสียงเต็บอ่ะ ฮึ ฮึ เอาไหน เฮ้ยเฮ้ย โคตรเสียงอ่ะ
อ๋อพี่ เริ่ม
จะลงอ่ะ
กำกำ
เอ้ย
มันลงก็ต้องลงอะ
ตั้งกล้องกันป่ะ
เอาพี่กำสายไว้เอาสายมัดแขนไว้ อ๋อมาติดแขนนี่ แล้วหอยักษ์ไปไหน
ยังไม่บน
ครับ
ผมไม่กำนี่ครัว นี่ครัวเต็มนี่ก็เอา เอาลงไปหวันว่ะ แล้วมันเป็นคอนกรีตที่เพิ่น เอ่อลาด ข้างถนนนะครับกันดินพังน่ะแล้วเพิ่นทรุดลงมาน่ะ แล้วมันคืนยากโอ้โห หือ
แต่นักมันมันจะเป็นปลากดนะ โอ้ยหนาวเว้ย
โอ้ยดิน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  โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดินว่ะ กระดุกกระดุกกระดุกเลยบ้าน
กลับกลับมากลับไปดำลงไป
กำยัง
กลับไปสาย
โอ้ยดิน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 
โห
เลิกเหรอ
เล็กติมเลย
เอา
ตะแกรงเล็ก
โอ้ยดิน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 
พี่เด้อ เจอละเจอละ
อืมอืม
เนี่ย
โอ้
โอ้ เฮ้ย
โอ้ โอ้ต้อง อือหืออือหือ อือ ลองมาเกี่ยวขอปากข้างข้างปากนะเบิ้ล
โดดปากไปแล้วโอ้ย
น้อยเดียวอ่ะ น้อยเดียวน้อยเดียว ยังไงเนี่ย ปล่อยเบสเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวังคีบระวังคีบ ระวังคีบระวังคีบ เกี่ยวข้างปากน้อยเดียวเอง
เอาป่ะเอาป่ะ
มาเนี่ยมาเนี่ยมา
เอาเอาเอา
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวลงไหมเดี๋ยวนะ
ได้เยอะไปได้มั้งเหรอ
อ่ะ
มาขอเนอะ ขึ้นมาก่อน เอากันอีทเลยเว้ย
ปลาตัวเดียว แล้วก็แล้ว อีทก็อีท
เออ
ไปถ่ายปอละ
ประเด็นนี้ค้างค้างแหมกี่หลัง
โอ้
ประมาณตั้งตั้งลายปุ่นครับผมต้องขึ้นบนปุ่น แล้วก็ลงของกำนะครับมันไปมาได้นะครับ เออเออเออถูกต้อง กันเดียวจะเอาป่าไปเก็บก่อนนะครับ มันจะเจ้าละกันเดียว เปิ้นจะแตกตื่นกัน นะครับได้ลงไปเอาป่าขึ้นมาแล้วก็ เบ็ดเนี่ยครับเดียวเอาก่อนมาเก็บมันหลุนนะครับเดี๋ยวเบิ้ลไปเอาป่าขึ้นมาแล้วผมจะช่วยเบิ้ลเอาขึ้นผมจะขึ้นอย่างได้เหมือนกันเนี่ย ซ้ำจริงไงเนาะ หลุมมากกว่าน้ำ แต่ก็คุ้มค่าครับมันขนาดเลยเจ้าเนี่ย เอายื่นปลายเบ็ดมามา
ไปดึงเด้อ
อืม
บอกแม่ว่าเจอสะใภ้
ไปเดี๋ยว ตัดตัดสายเลยเปิ้น
อืม
ตัดสายจำเป็นละสละละ ต้องสละละ
โอ้โหขอบีดนะพี่
อืม
ยับเลยอะเอาเนาะ
อืม
เสียทรงเลยอะ
แห้งขนาดเนาะ
เพราะมันขำไง ไม่ยากโดนนี่อะ
อืม เดี๋ยวจะไปเก็บก่อน เบิ้ลมีที่ใส่อ่ะ
ฮะ
มีที่ใส่อ่ะ
ปังอ่ะ ปังเอาอยู่
ได้อยู่แค่หาเนี่ยท่านผู้ชม
ก็พอดีแล้ว
อืมของ้างนะฮะ เอ๊ะถ่ายได้คือหันหันก็เนี่ย หันดูเนาะ
ให้อย่างไรเถอะไป
นี่ ของอ้างของอ้าง
ตายจำแล้วพี่
ไป เดี๋ยวป่าไปเก็บก่อน <laughs> ไม่ไหนทำกัน หลุมบนต้นก๋วยเตี๋ยวอย่า เลี้ยงให้ชาตินะ
เดี๋ยวพี่อยู่นอกจาก
โอ้ นี่นะครับสองตัว สองตัวใหญ่ๆ สัก สักอ่ะตีไว้สามโล ง่ายๆตัวละสามโลนะครับสองตัว เก็บตังค์ไว้ซื้อเฮือนะครับ ใครมีจิตศรัทธาจะร่วมก็ <laughs> ก็ร่วมได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ เจ้าแล้วนะครับเบิ้ลก็จะปิกละปุ่น
ปิดกันเลย
ปิกละหนาวเลยล่ะ อืม
ไปก่อนแล้ว
โชคดี เบิ้ลปิกแล้วนะครับก็เหลือกับผมเนาะ วันนี้ก็โชคดีขนาดนะครับได้ปลากดคังใหญ่สองตัว ยังไม่ได้จ้างน้ำหนักเลยเอาไปเก็บไปบ้านเบิ้ลก่อนนะครับ แล้วก็บ้านเบิ้ลมันมีหมา หมาสวกหมาดุ ก็เลยบอกว่ากี่กิโลเดี๋ยวผูกของเบิ้ลจัดการนะครับ แล้วก็ อย่างไรว่ากันทำกรรมหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะครับ มาสำหรับผมนะ เตือนแรกที่ใส่ เบ็ด ปลากดคังใหญ่นะครับ เบิ้ลชวนมาใส่แต่ว่านี่ ปลากับไปซื้อลูกปลาดุกนะครับ ก็ได้สองตัวโอเคเลยใส่สิบสองหลังนะครับ สิบสองหลังได้สองตัวตัวใหญ่ตัวนะครับ บรรลุมสามสี่โลนะครับ ก็ ก็บ่มีอย่างแล้วครับ แจ้งแล้วครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยเนอะ สำหรับช่องว่างก็ไปนะครับ ว่างก็ไปนะครับชอบว่าหากินเนอะขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามมาชมสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ